บอกเลยคนที่เกิดในวันพุธ 16 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้นะ มีโอกาสเหลือเกินว่าชีวิตของคุณนะ จะได้รับโอกาสดีๆ มีคนคอยคุ้มครองป้องภัย อะไรที่เคยเป็นปัญหาต้องบอกเลยว่ามันจะแก้ไขได้แล้วชีวิตจะสดใสมีอะไรดีๆ เป็นเงินเป็นทองเข้ามาในชีวิตค่ะ คนที่เกิดในวันพุธต้องบอกเลยว่าในสัปดาห์ 16 ถึง 30 นะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายน 2516 นะ ชีวิตของคุณกำลังจะเจริญเติบโตก้าวหน้า หากช่วงที่ผ่านมามีปัญหาอุปสรรคในชีวิต ในครึ่งเดือนหลังพฤศจิกายน แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดแล้วค่ะ จากที่คุณอาจจะสับสนว่าปัญหาอุปสรรคมันอยู่ตรงไหน คุณแก้ได้ตรงจุดแล้ว มีโอกาสว่าชีวิตจะเจริญเติบโตก้าวหน้า มีสิ่งดีๆเข้ามา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความช่วยเหลือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พร มีผู้หลักผู้ใหญ่คนใหญ่คนโตคอยสนับสนุน support ช่วยเหลือ หรือผลักดันให้คุณเจริญเติบโตก้าวหน้า ถ้าเป็นในเรื่องของการงานหากช่วงที่ผ่านมาการงานมีปัญหาติดขัดนะ การงานก็ดีธุรกิจก็ดีที่อาจจะมีปัญหาติดขัดอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในครึ่งเดือนหลังพฤศจิกายนแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดนะ มีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ มีตำแหน่งที่ดีงามผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสามารถเห็นคุณประโยชน์นะ แล้วอาจจะผลักดันส่งเสริมช่วยเหลือทำให้คุณได้เจริญเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือถ้าเป็นธุรกิจก็ต้องบอกว่าแก้ไขตรงจุด ทำการตลาดอะไรต่างๆ ได้ตรงจุดตรงกลุ่มเป้าหมายนะทำให้มีโอกาสที่การธุรกิจเนาะเจริญก้าวหน้าเติบโตรุ่งเรืองนะคะมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆ มีโอกาสได้รับมรดกตกทอด มีโอกาสได้สืบทอดกิจการ มีโอกาสว่าคุณงามความดีที่คุณสร้างมาโดยตลอด หรือความพยายามที่คุณพยายามมาโดยตลอดเนี่ยจะส่งผลให้คุณได้รับสิ่งดีๆ โอกาสดีๆนะลูกค้าเก่าก็จะเข้ามานะลูกค้าใหม่เข้ามาลูกค้าเก่าก็ไม่ทิ้งนะลูกค้าเก่าก็จะมาอุดหนุนอย่างสม่ำเสมอนะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินต้องบอกเลยช่วงนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง มีโอกาสมีโชคมีลาภหยิบจับสิ่งใดมีโอกาสได้เงินได้ทองแล้วโชคลาภมีโอกาสมีด้วยนะจ๊ะ ลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคมีโอกาสได้อาจจะได้จากผู้หลักผู้ใหญ่บรรพบุรุษมอบให้นะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านอาจจะมอบโชคลาภให้กับคุณ ในเรื่องของความรักต้องบอกเลยหากมีปัญหากันอยู่แก้ไขตรงจุดเหมือนมีโอกาสว่าความรักจะดีขึ้นนะมีความรู้สึกดีขึ้นแต่ขอให้อ่อนน้อมถ่อมตนต่อกันพูดดีคิดดีทำดีต่อกันไม่ต้องหาใครแพ้ใครชนะให้ มอบความรักความรู้สึกจริงใจความรู้สึกดีๆความรู้สึกสบายใจให้แก่กันและความรักจะงดงามงอกเงยเบิกบานคือต้องบอกว่าคนโสดมีโอกาสที่จะได้เจอคู่นะคู่จะเป็นคนมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคะอาจจะเป็นคนทำงานที่เดียวกันก็ได้หัวหน้างานนะรุ่นพี่ในที่ทำงานอะไรต่างๆนะมีโอกาสจะได้เจอคนที่อาจจะอายุมากกว่าถ้าไม่อายุมากกว่าก็ต้องบอกว่ามีความเป็นผู้ใหญ่มากนะแล้วก็ ถ้าสถานะไม่ชัดเจนเหมือนกับจะแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดมีโอกาสว่าจะมีความชัดเจนอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นหรือเขาอาจจะ take action อะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้สบายใจเพิ่มมากขึ้นได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณด้วยนะถ้าคุณ เคารพในตัวเอง เนาะแล้วก็สื่อสารความต้องการของเราไปนะโดยที่ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกอึดอัดกดดันหรือรู้สึกว่าเราน่าเบื่อ มีโอกาสว่าจะอาจจะเกิดความชัดเจนอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นหรือถ้าเกิดงอนๆกันอยู่นะก็ต้องบอกว่าแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดขอโทษขอโพยอะไรกันต่างๆได้เรียบร้อยแล้วรู้ปัญหาของกันและกันนะแล้วก็เข้าใจปรับความเข้าใจกันได้ดีมีโอกาสที่ความสัมพันธ์กำลังจะพัฒนาไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงเวลานะ 16-30 พฤศจิกายนนี้คนที่เกิดในวันพุธดวงดีมีโชคมีลาภมีโอกาสแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดชีวิตกำลังจะเจริญเติบโตก้าวหน้างอกเงยงอกงามมีโอกาสมีโชคลาภมีสิ่งดีๆมีข่าวดีในเรื่องของการเงินตำแหน่งหน้าที่การงานชีวิตกำลังจะอยู่ดีมีสุขอยู่รอดปลอดภัยและมีความสุขกายสบายใจ